อัลลอฮ์คือผู้ทรงรอบรู้ทุกๆสิ่ง ที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดิน อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า เจ้ามิรู้ดอกหรือว่า แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และแผ่นดิน แท้จริงสิ่งนั้นอยู่ในบันทึกแล้ว แท้จริงในการนั้นเป็นการง่ายดายสำหรับอัลลอฮ์ อันฮัจญ์ ซูเราะฮฺที่ ยี่สิบสอง อายะห์ที่ เจ็ดสิบ จงเชื่อฟังอัลลอฮ์ เพราะไม่ว่าจะเป็นในที่ลับหรือที่แจ้งทั้งหมดนั้น อยู่ในความรอบรู้ของพระองค์ ความศรัทธาในกฎสภาวะของอัลลอฮ์ มีความสำคัญมากสำหรับมนุษย์ที่จะยำเกรงต่อพระองค์